สวัสดีครับพี่น้องครับช่องนครวงศาเสกครับดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ในสำนักงานบ้านพักหมอลำศิลปินภูไทครับพี่น้องอุ้ยมื้อนี้ขึ้นมันจะได้บุก็เลยสิถ่ายคลิปนะครับสิพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศในบ้านพักของหมอลำศิลปินภูไท พากันซ้อมพากันหยังเตรียมตัวสิไลฟ์สดพี่น้องนะครับก็เลยสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับบรรยากาศนะครับตอนนี้หางเครื่องกำลังซ้อมทั้งเวทีพี่น้องสิพาพี่น้องย่างรอเบิ่งบรรยากาศภาพไปย่างรอเบิงซุ่มหมอลำ นักแสดงหมอลำเขาพากันอยู่จังใดกินจังใดนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มครับพี่น้องนะครับเป็นช่วงของหางเครื่องซ้อมมันเต้นอยู่นะครับหลังจาก2 ทุ่มไปก็สิเป็นช่วงของพากันซ้อมละครนะครับชีวิตหมอลำครับพี่น้องบรรยากาศไลฟ์สดนะครับสิพาพี่น้องไปย่างถามข่าวกันพี่น้องก็ฝากนี่เด้อพี่น้องเด้อฝากช่องนี้เด้อฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเด้อพี่น้องเด้อช่องนครวงศาเสกนะครับผู้ใดเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้น้ำเนี่ยเด้อหรือตูนลาเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณหลายๆครับ ตอนนี้ผมก็ย่างอยู่หลังเวทีไลฟ์สดครับพี่น้อง นะครับสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งถามข่าวนักแสดงนะครับ หมอลำว่าเขาอยู่ไสกันแน่เฮ็ดหยังกันแน่ หมองนี่สิแม่นหมองคุณแม่กู ห่วยคุณแม่กูไปไสน้อบ่เห็นน้อบาดนี่ นะครับตอนนี้หางเครื่องกำลังพักกันซ้อมอยู่พี่น้อง นะครับซ้อมเทิงเวทีพูน ซ้อมเพลงหัวหน้าอยู่พี่น้อง นะครับเดี๋ยวเอาไว้สักก่อน สิพาพี่น้องไปย่างเบิ่งนักแสดงหมอลำ มีไผอยู่แน่ นะครับสิพาพี่น้องย่างเบิ่งนักแสดงหมอลำว่ามีไผแน่
ที่น้องได้พบมีอายบ่โดน
ห้องแรก
เบิ่งคน
โอ้
ได้ดี
ข้าเจ้ากำลังพากันไล่สดอยู่
มาบัดนี้ น้องมีใจตั้งต่อ
ไลฟ์สดครับ
โอ้
มาบัดนี้น้องมีใจตั้งต่อ
โอ้พระเอกนุกเกอร์ครับพี่น้อง
บุพเพพาพบพ่อคนพ่อรวมห่วมทาง
ไลฟ์สดครับไอ้
อันนี้นางเอกเล็กพี่น้อง
เป็นลูกจ้างกะใจแกร่งคือ
กำลังไลฟ์สดร้องเพลง
ไล่สดร้องเพลงใส่เบิ่ง
หิน ถึงเป็นชายชาวดินกะบ่ตีเลยน้อง
โอ้อันนี้พระเอกบินครับพี่น้องบิน
มองน้องคอยสอดส่อง
สวัสดีคร
ปรมิตร
มองัทางอ้ายขับมอเตอร์ไซค์ห่างมาจอดเบิ่งเขาไปก่อน
บ อัน เว้าก็เว้านะบ่ฮู้เลยว่าไอ้ขอดนั่งไสอยู่ห้องใด
ทุกเย็นบ่เคยเล่นเล่นพระน้องไป
สิเข้าไปหาหลายเทื่อก็จักหาบ่เจอ
อยู่ติดหานพระ
กิน ลูกชิ้น
ติดหันครับ
โอ้อันมันสุดพุ่นไหมประตู
ปากซอย
สุดพุ่นเลย
ทั้งพุ่นมอง
พอกัน
ครับ
ศาลไหม
แค่วัน
เดี๋ยว
ห้องที่
ละ
ว่างๆ
สอง
ครับเดี๋ยวว่างๆเข้าไปหา
น้อยแต่ฮักเต็ม
ครับผมครับ
นะครับ
ร้อยอยู่เต็มหัวใจ
โอ้
สู้งานใดย้อนแรงใจอายซอย
นางเอกเล็กพี่น้อง
สู้งานใดย้อนแรงใจอายซอย
ตอนนี้เพิ่นกำลังไล่สดอยู่
มีปัญหาใหญ่หน่อยเอาร้อยยิ้มเบิ่งแยง้
โอ
เงินบาทแบ่งกะบีแบ่งกันยืมเหตุให้ลืมความจนตั้งแต่นางมีอาย มาผู้ชายชาวดิน
ไล่สดพี่น้อง
กางเกงยีนเสื้อยืดปอนปอนบอกกับใจว่าใช่คนนี้แน
มันก็เปิดประตูไว้ว่ายันแอร์ออกว่ะ
่นอน
บ่ ไปยังหรอก
บอกกับใจว่าใช่
เขา
พี่
คนนี้แน่นอนถ้ามีเงินก่อนแน่นอนได้แต่งดอง
พระเอกนุกเกอร์ครับพี่น้องอันนี้ห้องเพิ่นห้องเล่า
ใจสีห้องให้
ร้อง
ต่อคิว
อาย
คาราโอเกะ
อยู่ครับต่อคิวร้องเพลงครับ
ต้องเต็มที่ ใจสีห้องให้อายต้องเต็ม
ข่อยก็ซื้อตัวนี้ล่ะ
เศร้ากับ
ที่ตัดสินใจเทื่อนี้บ่มีมือเปลี่ยนคำ
ที่แปด ในหันมันหนังดีอยู่
แม่นแม่น
ขอบอกย้ำน้องฮักบ่าวโลโซถึงสิคือจิ้โก
โอ
แต่ว่าใจ เพิ่นงามแท้
ชัดดีอยู่
แม่นแม่นแม่น เออ
จบไปแล้วค่ะมักบ่าวโลโซจัดให้ตามคำขอค่ะ
นุกเกอร์อ่ะ
เออ
อ่ะ
ว่าเป็นไรสดอยู่
เอาอันใดล่ะ
ผู้ใดเนาะมีธุระไหนเนาะ
ต่อไป
เพลงนุกเกอร์ร้องเพลงอะไร
เป็นพระเอกนุกเกอร์เนาะค่ะ
ครับ
ไม่อย่างพูดเลยครับว่า
เพิ่นไล่สดอยู่พี่น้องนะครับเพิ่นไล่สดทางเพจผู้ใดล่ะนี่
น้องป๊อปปี้ครับ ถ้า
เฟซไอบินครับ
เฟซบินครับ
โอ้สวัสดีทักทายครับพี่น้อง สวัสดีทักทายพี่น้องทั้งเพจพระเอกบินปรมิตรนะครับฝากช่องนครวงศาเสกด้วยพี่น้องเด้อย่างกันทำคิดมาพอเขาไล่สดพอดี โอ้ยสวัสดี 3,000 ท่านนะครับ ซ่อมไว้นะซ่อมไว้
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
ซ่อม <laughs> อ้าวขอบคุณหลายๆอ้าวกวนซ้ำเลยละ
ครับครับ ว่าแหละครับว่าถือว่ากวนเขามาหามาทักทายก็ดีละครับ
อ่ะเอาเลยเอาเลยลองย่างๆเดี๋ยวสิไปต่อๆไป
ครับครับนี่
ห้องผู้ใดในมีพูดอยู่บ่นี่
เยี่ยม ไปมาเยี่ยมเยี่ยน
เยี่ยมเยี่ยนเยี่ยมยามทำข่าว
เยี่ยมเยียนเยี่ยมเยี่ยน
เยี่ยมเยี่ยนเยี่ยมเยี่ยน
แต่ละห้องแต่ละห้องศิลปิน
แต่ละห้องพี่น้องโอ้ยนี่แหละพี่น้อง ศิลปินเพิ่นกำลังไลฟ์สดอยู่ โอ้
ต่อครับพี่น้อง
รอกันครับเนี่ย
ครับวันนี้สิพาพี่น้องย่าง
จาก พี่เล็กครับผม
มาเบิ่งอีกครับพี่น้อง ว่ามีผู้ใดอยู่ห้องใดแน่ ถามเบิ่งข่าวศิลปินพี่น้องถามเบิ่งข่าวศิลปิน คือจังเสียงพัดลมวือๆอยู่ห้องนี้ โอ้ห้องนี้มีคนอยู่บ่น้อเนาะ เปิดได้บ่เนาะ มาพี่มาพี่ดีกว่า มาพี่ดีกว่า มีไผในห้องนี่ มาพี่น้องมาเบิ่งพาพี่น้องมาเบิ่ง
นี่เหรอสิ
โอ้ ว่ามันผู้ใดพญายหลอดตัวนี้
แม่น
มาลี่หยังอยู่พี่
โอ้ยมันนี่เฮ็ด TikTok
โอ้ เอาซูเนียบ่เดี๋ยวนี้
เอาสุดเดียว
โอ้ อันนี้
ยังทอเสียหาเก็บขวดขาย
<laughs> คุณพ่อหลอดพี่น้องวันไปใส่ อันนี้พระเอกหนุ่ม
หวัดดีครับ พี่น้องหวัดดีแฟนเพลงของใหญ่ขอดเด้อ
หนุ่มเพชรผู้พันบ่
แมนครับผม
ซื้อ
ฝากเนื้อฝากตัว
ช่องนะครับช่อง YouTube
ฝากทุกสิ่งทุกอย่างฝากช่อง ฝากทุกอันทุกแนวพี่น้อง
ที่ ตอนนี้พุทธพอหลอดกำลังศึกษา TikTok อยู่พี่น้องโอ้ว่ามันหายไปใส่
โอ้ยมาเบิ่งเขาเบิ่งกันได้ตัว
เฮ็ดแล้วบ่
เห็นแล้ว
เดี๋ยวสิไปเบิ่ง
ส่งแล้ว
ส่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็สิไปเบิ่ง
ฝากมาเบิ่งเด้อ
ฝากเบิ่งเด้อ
เดี๋ยวไปอีห้องต่อไปพี่น้อง
เบิ่งได้บัดนี้
เอ้น้อยก็บ่อยู่บ่มีแสงไฟมองๆเลย อันนี้ผู้ใดอยู่นี่ผู้ใดอยู่นี่ผู้น้องเคาะประตูบ่ก่อนนะ
จานที่มารำพันเดียวดายอยู่ในแด
จ้าเอ๋ โอ
ค่ะสวัสดีคะ
น เจ้าดอ้กจ่านเคยบานกลางทุ่ง
เข้าเจ้าเฮ็ดหยังอยู่ทางนี่ก็ได้เอาไล่สดอีก
เคยบานใน
ใช่กับไลฟ์สด
โอ
กรุงเสียแล้วละเนาะ
แล้วก็น้อง้
เอานอนได้อยู่ตีเพิ่นนี่
แกเป็นกุหลาบประดับใจผู้ใดเนาะถึงคนมอสอ
โอ้ อันนางเอกจูนครับพี่น้อง
สวัสดี
รอ
อันนี้นางเอกจูน
ค่ะนางเอก
ข้างกลา
โอ้
ฝากด้วยนะคะ
งนา
นอนอยู่ห้องนี้ติ
แมน
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆพี่ขอด้วยนะครับผม
โอ้
มา เที่ยวมาถาละสัญญาหมองเก่ายังไปถาละสัญญาหมองเก่าเห็นผู้สาวรอบานละไฟนั่นบ่สนนี่บ่พ้นละความเก่าความหลังย้อนความหวังคำ
อันนี้พระเอก แฟมพี่น้อง เพิ่นไล่สดอยู่ พูดอ่ะพูดอ่ะ อุ้ยมาสร้างนอนได้เลยผู้นี้ไหม
ในใจอาย
โอ้
ปันใจไปให้ใคร
แม่ข่อย
เขาครองปล่อยให้ทุ่งท้องมามองเป็นทุ่งแล้ง
โอ เย้
ถึงยามออกจากที่แดง
คือนอนได้แท้เดี๋ยวนี้
จิตคันจิตใจเขาสงบนอนบ่ได้ก็ได้
ใจ สะเลงเกลงท
ที่
เออ
รมา
โอ้จิตใจนิ่งนี่นอนได้เลย
น
แม่น
โอ้
ค่อยวันละหลายปีผลผ่านค่อยวันละหลายปีผลผ่านดอกจานบ้านแล้วกาลุนคือคนหักแล้วกลางน้ำปานกลางปันเสกอกันนอแต่น้องเป็นคนผ่าน
คนอยากนอนอันนี้แม่โยโกพี่น้อง แล้วกำลังพักผ่อนอยู่ ตาหน้าให้ อันนี้แม่นางเอกจูนพี่น้อง โอ้นอนนี่บ่ โอ้
อดีตรักจนจานสังหา
สาธุป่วย โอ้ พระเอกแฟมไล่สดอยู่พี่น้อง
ครับผมกำลังไลฟ์สดนะครับผม
จะคนละนั่น
อันนี้ตอนนี้12 13 15คน <laughs> ครับกำลังเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม
โอ้เอาเงาเงา
ครับผม
โอ้ อันนี้เพิ่นกำลังร้องเพลงอยู่พี่น้องอ่ะให้โอกาสเพิ่นพาพี่น้องมาเบิ่งซ้ำนี่ล่ะว่าผู้ใดเป็นจังไดเนี่ย
แมนครับ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหน้าเวที
<laughs> ตอนนี้นะครับเขามีแขกรับเชิญหลายนะครับผมขอมาเบิ่ง
ปล่อยให้แม่ยกหัวเรานอนก่อน อุ้ยคือนอนไหนวะ
ต่อไป
บรรยากาศซ้อมไล่สดครับ นี่พี่น้อง นี่นะพี่น้องชีวิตหมอลำนะครับหากิน นะครับซ้อมไล่ซ้อมทุกอาทิตย์นะครับเปลี่ยนโชว์ทุกอาทิตย์นะครับตอนนี้กำลังอยู่ในโหมดการซ้อม นะครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์ครับพี่น้องศุกร์ที่22นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ กำลังซ้อมอยู่ครับอยู่ในโหมดการซ้อม ดูนพูดนะ โหมดการซ้อมอันนี้นางเอกน้อยพี่น้อง มาเบิ่งการซ้อมโอ้ นี่แหละครับบรรยากาศนะครับเลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเก็บบรรยากาศมาฝาก นะครับเอา ฝากไว้สมีเด้อพ้อกันคลิปหน้านะครับสำหรับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะครับก็ขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมขอบคุณและสวัสดีครับ